ครับทางจุฬาราชมนตรีพร้อมด้วยคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยได้มอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่เขตเทศบาลนครเชียงรายครับ ที่มัสยิดดารุอามานอำเภอเชียงรายจังหวัดเชียงรายนายอรุณบุญชน จุฬาราชมนตรีพร้อมด้วยพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่ เลขาธิการกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยและผู้บริหารธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยก็ได้ร่วมมอบเงินช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่เขตเทศบาลนครเชียงรายจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบสี่รายครับโดยมีนางอธิตาธรวันชัยธนวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยส่วนราชการและประชาชนชาวไทยอิสลามและไทยพุทธในเขตพื้นที่เทศบาลนครเชียงรายให้การต้อนรับครับ
นายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีได้กล่าวว่านับตั้งแต่วันแรกที่จังหวัดเชียงรายประสบอุทกภัยคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยได้ออกประกาศเพื่อร่วมบริจาคเงินนำมามอบให้กับพี่น้องชาวเชียงรายที่ประสบภัยโดยไม่ได้คำนึงถึงความแตกต่างของศาสนาซึ่งขณะนี้ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนต่างเข้ามาให้การช่วยเหลือพี่น้องชาวเชียงรายด้วยความเต็มใจและความเสียสละเพื่อให้ชาวเชียงรายได้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกครั้งค่ะ
ในโอกาสนี้ครับนายธีระยีโกผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยและคณะผู้บริหารก็ได้มอบเงินสมทบเพื่อช่วยเหลือประชาชนในเขตเทศบาลนครเชียงรายให้กับนายวันชัยจงสุทธานามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงรายจำนวน ห้าหมื่น บาทครับเพื่อที่จะนำไปช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนด้วยครับ